เหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็ทำให้เจ้าหน้าที่นั้นต้องเพิ่มการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่เมืองค่ะ ทั้งที่จังหวัดยะลาและปัตตานีเพื่อป้องกันการเคลื่อนย้ายรถประกอบระเบิดเข้ามาก่อเหตุค่ะ เจ้าหน้าที่เพิ่มความเข้มงวดตรวจสอบรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งอาจถูกนำมาประกอบระเบิด พันตำรวจเอกจำลองสุวลักษณ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองยะลาระบุว่าสั่งการให้เจ้าหน้าที่ทุกด่านตรวจ เพิ่มความเข้มงวดตรวจเอกสารรถและผู้ขับขี่ พร้อมจัดชุดลาดตระเวนในพื้นที่เขตเมือง หลังมีรายงานด้านการข่าวว่าอาจมีการเคลื่อนย้ายรถต้องสงสัยเข้ามาในเขตเมือง เช่นเดียวกับที่จังหวัดปัตตานีเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจรอบเขตเมือง ตรวจสอบเอกสารของผู้ขับขี่ยานพาหนะอย่างละเอียด เพื่อป้องกันเหตุรุนแรง โดยเฉพาะในช่วงนี้ซึ่งมีงานสมโภชศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก